ครับได้เลย
ค่ะ หน้านี้นะคะ ดิฉันทำเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเกาะเกร็ดอะค่ะ ว่าที่ชื่อเดิมมันชื่อยังไง มันเกิดมาได้ยังไงอะค่ะอาจารย์ ต่อไปนะคะจะเป็นภาพหอไทยนิทัศน์ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์รห้ารัชกาลที่ห้านะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาค่ะ มันมีเป็นที่อนุรักษ์ค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นภายในหมู่บ้านค่ะ ปั่นจักรยานก็เจอบังเอิญไปเจอย่านเตาครกค่ะ เขาเรียกว่าย่านเตาครกนะคะ
ทำไมถึงเรียกว่าย่านเตาครกครับ
มันเป็นคล้ายๆ มันเป็นเหมือนที่เผาอะไรสักอย่างนะอาจารย์ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นอาชีพของคนในหมู่บ้าน หน้านี้นะคะจะเป็นเสื่อที่ป้าคนหนึ่งเขาทอเองค่ะ ผืนหนึ่งก็ตกประมาณร้อยห้าสิบบาท จะขายชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยว ส่วนหน้านี้จะเป็นการทำขนมไทยค่ะ อนุรักษ์ไว้ เขาเรียกว่าข้าวต้มมัดค่ะ หน้านี้จะเป็นสวนดอกไม้ค่ะ จะมีเกวียนเก่า มีชุดดักปลา มีเครื่องจักสานอะไรมากมายอะค่ะ ค่ะ
อยากให้คนอ่านได้อะไร
อยากให้คนอ่านรู้ถึงความเรียบง่าย ความสบายๆของชาวเกาะเกร็ดอะค่ะ
แล้วพอเราเขียนอันนี้แล้วเราได้อะไร
เขียนอันนี้ทำสมุดเล่มนี้ขึ้นมา มันได้ถึงความตั้งใจด้วยค่ะ ได้ถึงความประณีต ได้ถึงการเล่าอธิบายเรื่องราวความเป็นอยู่ของคนที่ใช้ชีวิตไม่หรูหราค่ะ แต่เขาอยู่ได้ทุกวันนี้ค่ะ